ผมยังยืนยันว่า ถ้าเป็นพอร์ตหุ้นไทยผมเตรียม exit ผมเปรียบเปรยให้น้องแยมฟังแล้วไง เหมือนแบบ คืออยากจะเลิกแล้วอะ แต่มันยังเลิกไม่ได้มันติดพันอยู่ ผมมาเชื่อว่า ถ้าผมได้ออกรอบนี้นะ ผมจะสามารถ กลับไปเก็บหุ้นปันผลในทุนที่ต่ำมากขึ้นในช่วงปลายปีได้ เพราะผมเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะมันจะ crash มันจะหักลงมา มันจะเกิดเรื่องในปีนี้ หมายความว่าผมกำลังจะเคลียร์ของเพื่อเตรียมเงินสดไว้ไปรอข้างล่าง ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผมก็มีระยะเวลาในการรอเคลียร์อยู่แล้ว นะครับ เช่นภายในเดือนสี่ปีนี้ยังไงก็ต้องเคลียร์ให้หมด เพื่อเพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเอง รอให้ทุกอย่างมันผ่านลงมาแล้วผมอาจจะเลือกเก็บคริปโต
อา
คือคริปโตอย่างบิตคอยน์เนี่ยผมจะคงเป็น ดี ซี เอ ลงมาเรื่อยๆ อย่าด่ากันนะ ผมยังยืนยันว่า ถ้าเป็นพอร์ตหุ้นไทยผมเตรียม exit ผมเปรียบเปรยให้น้องแยมฟังแล้วไง เหมือนแบบ คืออยากจะเลิกแล้วอะ แต่มันยังเลิกไม่ได้มันติดพันอยู่ ฉันรอเคลียร์อยู่ แล้วผมก็ยังมองไม่มองไม่ออกว่าอะไรคือโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นไทย
ค่ะ
มันอาจจะมีโอกาสรออยู่ นะฮะ สำหรับการเก็บหุ้นปันผล คือถ้าเป็นหุ้นปันผลผมไม่กล้าลงทุนหุ้นต่างประเทศ ผมกลัวเงื่อนไขเรื่องภาษีเรื่องของค่าเงินอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องของปันผลผมก็ยังอยากจะเป็นหุ้นไทยเพียงแต่ว่าผมมาเชื่อว่า
อืม
ถ้าผมได้ออกรอบนี้นะ ผมจะสามารถ กลับไปเก็บหุ้นปันผลในทุนที่ต่ำมากขึ้นในช่วงปลายปีได้ว่าผมเชื่อว่า
อืม
ตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะมันจะ crash มันจะหักลงมา มันจะเกิดเรื่องในปีนี้มันจะมีต้องมี something บางสิ่งบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้น แล้วหุ้นไทยก็ไม่รอดหุ้นต่างประเทศก็เลี่ยงหุ้นไทยก็จะไม่รอดผมก็จะไปรอซื้อข้างล่าง หมายความว่าผมกำลังจะเคลียร์ของเพื่อเตรียมเงินสดไว้ไปรอข้างล่างไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผมก็มีระยะเวลาในการรอเคลียร์อยู่แล้ว นะครับเช่นภายในเดือนสี่ปีนี้ยังไงก็ต้องเคลียร์ให้หมด ส่วนผมจะเป็นการขายหมูขายหมาขายเป็ดพะโล้หุ้นไทยมันจะขึ้นไปสู่สกาวาวแสงไกลแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้ผมตอบในฐานะถ้าเป็นเงินผมนะ เออผมจะเคลียร์ออกมาก่อนเพื่อเพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเอง รอให้ทุกอย่างมันผ่านลงมาแล้วผมอาจจะเลือกเก็บคริปโต
อา
คือคริปโตอย่างบิตคอยน์เนี่ยผมจะคงเป็น ดี ซี เอ ลงมาเรื่อยๆถ้าถ้าลงมาผมก็จะเติมเข้าไปทีละหมื่นอย่างเงี้ยเติมเข้าไปทีละหมื่นซื้อสะสมไปเรื่อยๆเพื่อผมจะใช้มุกเดียวกับตอนที่ผมสะสมทองมาตลอด
อืม
สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ก็คือเติมเข้าไปเรื่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็กำไรเอง
อืม
แต่ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นแบบ big shot มัน ดี ซี เอ กับหุ้นไทยไม่ได้คุณเข้าใจใช่ปะ เออ ดี ซี เอ แล้วแม่งคือมึง ลาก ลากเลือดมากนะครับ ไม่รู้มันจะดี ดีไปถึงไหนอะไรเงี้ย มันเป็น discount อ่ะ คือ
อืม
ลดแล้วลด เพราะฉะนั้นคือกับหุ้นเนี่ยเลยต้องรอช็อตแบบพังจริงๆ
ค่ะ
และอาจจะกลับเข้ามาเก็บหุ้นปันผลของเมืองไทย และอาจจะจัดสรรเงินที่จะไปลงทุนพวกต่างประเทศ
อืม
ซึ่งต่างประเทศปัจจุบันน่ะมันก็มีท่าให้เล่นไม่ยาก เช่นลงทุนผ่านดี
อืม
อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ ลงทุนผ่านกองทุนรวมอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ทำงานอยู่บลจ.อยู่แล้ว ผมก็จะเลือกกองทุนอะไรง่ายอยู่แล้ว ผมก็จะเข้าทางพวกนั้น อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะ
โอเคก็พี่ปิง
ซึ่งผมไม่ ไม่ขอแนะนำคนอื่นว่าควรทำไง ตอนเนี้ยสำหรับคนที่ติดตามนักวิเคราะห์หุ้นไทยอ่ะ ผมว่านักลงทุนเขาแทบไม่ต้องไปบอกเขาตอนเนี้ยว่าเขาคิดอะไรอยู่ ผมว่าเขาแทบไม่อยากฟังอยู่แล้วอ่ะ เพราะมันน่าเบื่อไงฟังการเล่าเรื่องหุ้นไทย
อืม
ใช่ป่ะกลยุทธ์จะแนวรับเซตอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน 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 มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสาร สิ่งที่ผมอยากสื่อสารคือตอนนี้ผมเตรียมจะทำอะไร
ค่ะ แล้วถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศที่พี่ปิงรู้สึกว่าอยากไปลงทุนมองว่าเป็น area ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ต้องเป็นอเมริกา มันมีเหตุผลของมันนะ ก็ market cap อเมริกามันใหญ่สุดอะ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ใช่ป่ะ แต่มันมีวิธีว่าถ้าเกิดคุณเอาอเมริกาแล้ว
อืม
คุณอาจจะต้องเลือกคู่ขนาน หุ้นที่มันมี exposure กับอเมริกานะ แต่ laggard กว่า valuation ต่ำกว่า อย่างเช่น อเมริกากับยุโรปคู่กันก็ได้ เขียนป่ะ เออ คือเวลาจัดพอร์ตอะ
ค่ะ
มันไม่สามารถไปอันใดอันหนึ่งได้ คุณต้องผสมผสานนะครับ เอาอันนี้คู่กับอันนี้มีผสมอย่างอื่นเพิ่ม ซึ่งผมคิดว่าตัวยืนพื้นยังไงก็ต้องมีอเมริกา ถ้ามันลงลงมานะ คุณก็ต้องหาหุ้นหาเก็บอ่ะ ซึ่งมันควรต้องลงนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะลงเยอะปีนี้
โอเค และอย่างเมื่อช่วงต้นๆรายการที่พี่ปิงมีพูดบอกว่าอย่างหุ้นจีนตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าดี แต่ว่าก็ยังเห็นโอกาสเติบโตมากกว่าอย่างน้อยหุ้นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้ว่า
ครับ
มีมองไว้ไหมคะว่าตอนนี้เหมือนอยู่ในโซนล่างควรลงทุนหรือไม่ลงทุนยังไงบ้าง
อ่า อันนี้ก็ไม่กล้า แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเอาหุ้นโซนล่าง
อืม
ผมอยากเอาเกาหลี
อา
ผมว่าเกาหลีอ่ะโอเคกว่า
ค่ะ
ถ้าดูจากอาการเมื่อปีที่แล้วนะครับ เอาเกาหลีห้ามมี short sell ใช่ป่ะ หุ้นแม่งขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเจอปัญหาการเมืองในประเทศมันลงมาที่เดิม
อืม
อย่างเงี้ย มันลงมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าการเมืองในประเทศเขาคลี่คลายเนี่ย หุ้นมันก็มีสิทธิ์ turn ได้ถูกป่ะ แล้วผมว่ายังไงปีนี้ยุนซุกยอก็ไม่น่าอยู่รอดอ่ะ ยังไงก็ไป
อืม
มันก็น่าเก็บหุ้นเกาหลีไว้ตอนนี้นะครับ คือจริงๆแล้วถ้าถ้าให้เลือกนะ
ค่ะโอเค
ไม่เอา ยังไม่เอาจีน เอาเกาหลีก่อนผมนี่แฟนพันธุ์แท้เลยตอนนี้
อา
แฟนพันธุ์แท้หุ้นเกาหลี
ได้ค่ะ ถามพี่ปิงคำถามสุดท้ายแล้วกัน เผื่อว่าอย่างที่พี่ปิงบอกว่าปีนี้ถ้าพี่ปิงเนี่ยก็คือหมดใจกับหุ้นไทยไปตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของว่าถ้าเกิดสมมุติจะเก็บเนี่ยอาจจะกลับมาเก็บหุ้นปันผลไทยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมติมันอยู่ในโซนที่ล่างกว่านี้แล้วเนี่ยพี่ปิงมีแนะนำว่าจะเป็นหุ้นปันผลแนวไหนไหมหรือว่าเป็นแนะนำเป็นตัวไหนไหมคะ
ก็ ไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะ ไม่กล้าแนะนำนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยหุ้นปันผลเด็ดๆของเราอ่ะมันจะกระจุกตัวอยู่ในอสังหา
อะฮะ
โอ้ ห้าหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยอสังหาทั้งนั้นนะครับ
อา
แล้วก็กลุ่มพวก REIT นะ
อา
หรือพวก property fund
มีแบงก์
ก่อน แล้วก็แบงค์เนี่ย
อา
แบงค์ยัง แบงค์เมื่อก่อนนะฮะ อันดับสาม
อาค่ะ
อันดับสี่ คือแบงค์กับพลังงานจะพอๆกันสมัยก่อน แต่คุณเห็นไหมบ้างว่าวันเวลาผ่านไปไม่กี่ปีอ่ะ อสังหานี่พังยาวเลย ยังไม่รู้เลยว่าจะฟื้นเมื่อไหร่นะครับ
อืม อา ใช่
คือเรา เพราะว่าเราไม่เข้าใจมันอย่างแท้จริงว่าทำไมอสังหามันถึงดีไง ผมมาเพิ่งมาร้องอ๋อไม่นานมานี้เองนะ
อืม
อ๋อผมรู้แล้วทำไมเมื่อก่อนอสังหาดี เพราะมันมีกำลังซื้อ
ค่ะ
น้องแยม แล้วปัจจุบันไม่มีกำลังซื้อเหรอ คำตอบก็คือใช่ ก็แล้วกำลังซื้อทำไมเมื่อก่อนดี
อืม
ทำไมอยู่นี้ไม่มี
อืม
กำลังซื้อเมื่อก่อนน่ะเกิดขึ้นจากคนที่มีความต้องการบ้านมันเข้าถึงสินเชื่อได้ แล้วทำไมถึงเข้าถึงสินเชื่อได้
อืม
เพราะภาพใหญ่ของประเทศแล้วคนมีหนี้ มีหนี้บ้านน่ะยังไม่เยอะ มีหนี้ภาคครัวเรือนยังไม่เยอะ สิบปีที่แล้วหนี้ภาคสัดส่วนหนี้ภาคครัวเรือนต่อ จี ดี พี แม่งแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ปัจจุบัน เก้าสิบ รูมมันไม่เหลือแล้ว ถูกป่ะ คือเข้าใจความหมายไหม แล้วเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้มัน
เข้าใจ
มันหนี้มันก็เต็มตัว คุณจะขอกู้ซื้อบ้านนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก แปลว่าอะไร แปลว่ากำลังซื้อมันไม่มี แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนาน แปลว่าอสังหามันจะโตยังไงอ่ะ
อา
อ่ะ แล้ว
อืม
คุณก็จะบอกว่ายิ่งไงพี่ก็ยังเห็นคอนโดผุด ยิ่งคอนโดผุดอ่ะยิ่งน่ากลัวน้องแยม
อืม
ผมไปเห็นตัวเลขอัตราการเกิดคนเกิดในปีที่ผ่านมา เหลือ สี่แสนหก เอง
อืม
โอ้แม่เจ้า สิบปีที่แล้วเนี่ยเกิดล้านคนนะฮะ ขออภัยปี ปี ปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดเนี่ยเกิดประมาณ เจ็ดแสนเจ็ด เจ็ดแสนแปด
อืม
ปีหกเจ็ดเกิด สี่แสนหก นะถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบ ปี ปีสี่เจ็ดอ่ะเกิดล้านกว่าคน ล้านสองมั้ง
อืม
หมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้คนที่เกิดวันนี้เนี่ยอีกประมาณสัก ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีข้างหน้ามันจะต้องเป็นคนที่มีกำลังเป็นคนที่ใช้จ่ายใช่ป่ะ ต้องเป็นคนที่ทำงานแล้วก็มีเงินแล้วก็ใช้จ่าย แต่จำนวนคนเนี่ยมันน้อยลงครึ่งหนึ่งจากคนที่มีกำลังซื้อในปัจจุบัน ก็คนที่คนที่มีกำลังซื้อในปัจจุบันมันต้องเกิดช่วงปีอะไร เกิดช่วงปีพวก สามเจ็ดสี่ ถึง สี่สิบ เอ่อถึง
อือ
สี่เจ็ด ถูกป่ะในปัจจุบันแรงๆนะ
อา ใช่ ค่ะ
กำลังซื้อกำลังวัยทำงานกำลังซื้อแรงๆที่จะก่อหนี้ซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ย มันมีจำนวนเยอะเป็นล้านคน
อืม อืม
แต่ในอีก ยี่สิบ กว่าปีข้างหน้ามันจะเหลือแค่ครึ่งเดียว
เดี๋ยว อืม
เอาแล้วไอ้คอนโดที่เต็มไปหมดทุกวันนี้มันจะมันจะเป็นยังไงอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่อเมริกานะเว้ย
นะคะ
ที่เป็นประเทศที่ใครๆก็อยากมาเมืองไทยเนี่ย เออ
อืม
คือคิดแค่นี้ก็จะเห็นได้ว่าอสังหาเห็นป่ะจากเดิมที่เราคิดว่ามันแข็งแกร่งจ่ายปันผลเยอะ มันกลายเป็นไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันวันนี้แบงค์ที่เรามองว่าแบงค์อ่ะจ่ายปันผลดีเป็นคำตอบเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันอาจจะมีตัวแปรอย่างเช่นก็สินเชื่อสังหาคุณปล่อยแย่ลงประเทศแม่งไม่เติบโตคุณอาจจะปล่อยสินเชื่อ loan growth ต่ำลงหรือแบงก์อาจจะมีข้อผิดพลาดบางเรื่องอะไรเกิดขึ้นอนาคตมันก็อาจจะกลายเป็นตัวที่จ่ายปันผลไม่ดีก็ได้ หรือแม้กระทั่งเมื่อก่อนเนี่ยแชมเปี้ยนการจ่ายปันผลดีคุณรู้ไหมว่าคือใครปูนใหญ่
โอ้
เออ
ค่ะ
จ่ายแม่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เป็นไงอ่ะ จุกๆใช่ไหม จึงไม่กล้าแนะนำอีกแล้ว
อืม
รู้แต่ว่าถ้าลงมาก็คงต้องเข้าไปซื้อแหละก็คงเน้นแบงค์ไว้ก่อนแต่ว่าแม้ว่าคุณจะเข้าไปเอาหุ้นปันผลแต่คุณก็ต้องมีความไวในการปรับเปลี่ยนอ่ะ
อืม อืม
เพราะเพราะว่าเรื่องราวมันพร้อมเปลี่ยนเคลียร์ป่ะผมก็จะไม่กล้าบอกว่าเฮ้ยถ้าลงมาแล้วคุณต้องเก็บแบงค์นะแบงค์เนี่ยแหละปันผลระยะยาวดี
อืม
มันไม่แน่นอนเลย
อือ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ